ลัคนาราศีมิถุน ลัคนาราศีมิถุนตอนนี้ ดาวจำตัวไปอยู่ในเรือนปุตตะ กังวลในเรื่องของบุตรหลาน กำลังคิดอยู่ว่าจะทำยังไงต่อว่าโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังคิดจะทำเป็นยังไงบ้าง การคิดจะหารายได้เสริมการได้รับโปรเจกต์ที่กำลังได้มาและคิดต่อว่าจะทำยังไงต่ออันเนี้ย กำลังกังวลเรื่องนี้ในเดือนพฤศจิกายน ใหญ่กันนะ แต่ช่วงนี้โปรเจกต์นั้นมันดูเหมือนชะลอกันไปก่อนชั่วคราว แล้วน่าจะเริ่มต้นใหม่อีกทีอย่างเริ่มต้นที่วันที่ 18 เดือนพฤศจิกายน เป็นต้นไปยาวๆแล้วหลัง 25 เดือนพฤศจิกายนก็จะมีความรู้สึกว่า โอเค ดังนั้นโปรเจกต์ที่คิด ที่ทำถ้าเป็นโปรเจกต์ ที่เราทำนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของ การขายอาหารเสริมแพทย์พยาบาล ต่างประเทศ ดี เพราะว่ามีดาวคู่มิตรใหญ่อยู่ในเรื่องของความสำเร็จให้เห็น ดาวพระเสาร์กับดาวพระราหู ส่วนดาวพระราหูนั้นก็เป็นเกษตราธิบดีในเรื่องของความสำเร็จ ในเรื่องของความมีชื่อเสียง โดยดาวมรณะได้ไปกุม กับดาวพระราหู ในเรื่องของความสุภะมรณะเนี่ยผมบอกว่าเป็นดาวเรื่องของความ แพทย์พยาบาลการรักษาอาหารเสริมรวมถึงกับในเรื่องของ ต่างประเทศ อันนี้น่าจะได้ดีด้วยนะ การงานของเรามีเข้าสู่ในเรื่องของคนพระเป็นมหาอุด ในเรื่องของปัตตานีก็อยู่ในเรื่องของคนพระเป็นมหาอุด อาจจะต้องมีการลงทุนขยับขยายโครงการใหญ่ใช้เงินก้อนใหญ่ ผู้ครอง ก็ใช้เงินก้อนใหญ่ในการทำการช่วยกันพิจารณาหรือ หุ้นส่วนของเรา ที่จะทำโปรเจกต์นี้ที่รันไปได้เห็นภาพอย่างชัดเจนครับตอนนี้ดาวพฤหัสบดี อยู่เป็นมหาอุดในเรื่องของการเงินโปรเจกต์นี้ใช้เงินเยอะอยู่เหมือนกัน ในเรื่องของความสำเร็จมีให้เห็นแล้วดังนั้น ก็น่าจะต้องลงทำ อยากให้ชาวลัคนา ราศีมิถุน ได้ไปตรวจดวงชะตากับโหราศาสตร์ ท่านอื่นๆที่ได้ศึกษามาเพื่อดูพื้นฐานของตัวเองว่าการลงทุนครั้งนี้จะเป็นยังไงอีกรอบหนึ่ง ต่อไปในเรื่องของสุขภาพร่างกาย ดาวพระอังคาร เป็นเกษตราธิบดี นะครับ ถือว่าจะเป็นจะอะไรแล้วแต่รักษาหายสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความรักคู่ครองสนับสนุนดี การงาน ค่อนข้างจะต้องมีโปรเจกต์ในการทำแล้วก็ลงทุนกันพอสมควรกับตัวเอง ถือว่าเป็นช่องทางที่จะต้องตัดสินใจ จะต้องทำให้มันเกิดให้ได้ ในยุคสมัยนี้ ส่วนความสำเร็จนั้นในสื่อของ อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถพาออกไปได้ไกลๆให้คนที่ต่างประเทศสามารถดูได้ ให้ดูกันได้ครอบคลุมทั้งหมด ในสื่อของ อะไรที่ลงต่างๆที่มากกว่าที่เป็นอยู่ปัจจุบันที่เราทำอยู่จะสำเร็จดี ก็ต้องลองดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนั้น มันสอดคล้องกับการที่เป็นดวงณเดือนนี้พฤศจิกายนหรือเปล่า ถ้าเป็นทำเลย นะครับ ก็ขอให้ ชาวลัคนาราศีมิถุนโชคดีครับ